จริงๆเรื่องของสิทธิบัตรหรือว่าการจดทะเบียนทรัพย์สินในทางปัญญาเนี่ยเป็นหนึ่งในแนวทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะเพื่อที่จะกระตุ้นให้คนไทยเนี่ยหันมาคิดอะไรใหม่ๆเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าในสินค้าเดิมๆที่เคยมีการขายกันอยู่ในท้องตลาดเพียงแต่กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าสนใจค่ะว่ากำลังจะเอาลิขสิทธิ์ของตัวเองเอาสิทธิบัตรของตัวเองไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นหรือไม่นะคะช่วงนี้เราจะพูดคุยกับนักกฎหมายเพิ่มเติมค่ะหากมีกรณีที่ใกล้เคียงกันมันควรจะเริ่มต้นกันยังไงดีนะคะคุยกับคุณพีรภัทรฝอยทองนะคะซึ่งเป็นทนายความและที่ปรึกษาทางกฎหมายค่ะสวัสดีค่ะคุณพีรภัทรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะจากกรณีที่เกิดขึ้นน่าคิดเลยค่ะว่ากฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาน่าจะเป็นที่รับรู้รับทราบถึงรายละเอียดของสิทธิ์ของตัวเองกันอยู่ในวงแคบๆค่ะถ้าเราเริ่มต้นจากโนติสก่อนถ้าเวลาเราได้โนติสจากใครมาสักคนหนึ่งบอกว่าเราไปละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของเขาแบบนี้เราควรจะตั้งต้นยังไงดีคะ
จริงๆอันดับแรกไม่ต้องตกใจนะครับ ผมว่าก็คือต้องปรึกษาทนายก่อนแหละนะครับ คือคือโนติสเนี่ยมันยังไม่ได้มีผลทางกฎหมาย แต่ว่ามันเป็นกระบวนการขั้นตอนนะครับ ก่อนที่จะมีการฟ้องร้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้รับมานะครับ เราก็ต้องเตรียมตั้งหาทนายละหรือหาที่ปรึกษากฎหมาย เพื่อเตรียมดูว่าสิ่งที่เขาโนติสมาเนี่ยเขาเตือนเราหรือเขาบอกเราว่าให้เรากระทำการหรืองดเว้นกระทำการใดๆเนี่ยเพราะเราทำผิดอยู่หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราทำผิดนะครับ เราก็ต้องยุติการกระทำการนั้นนะครับ ส่วนว่าจะเจรจาหรือไม่เจรจาอะไรต่อไปก็อีกเรื่องนึง แต่ถ้าเราไม่ผิดนะครับ
อืม
เราก็สามารถที่จะทำโนติสเนี่ยนะครับโต้ตอบกลับไปได้เหมือนกันว่าโอเค สิ่งนี้เราเข้าใจอย่างนี้เราไม่ผิดเราไม่ถูกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ชี้แจงกลับไปได้เช่นกันครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างกรณีที่กำลังเป็นข่าวกันอยู่เนี่ยค่ะ บาง บางคนก็บอกว่า
ครับ
เอ่อ ทำได้ บางคนก็บอกว่าไปเรียกร้องค่าเสียหายไม่ได้ จริง ๆ แล้วเนี่ยขอบเขตขีดจำกัดมันอยู่ตรงไหน โดยเฉพาะกับคำว่าปังชาจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ตามที่มีการอ้างอิงขึ้นมาบอกว่าเขาก็จดสิทธิ์คำนี้เอาไว้นะ จริง ๆ เรื่องนี้มันควรจะมองยังไงกันแน่คะ
ครับจริงๆสิ่งที่เขาจดคือเครื่องหมายการค้าเนาะเครื่องหมายการค้าก็คือแบรนด์หรือโลโก้ที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจว่าสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเลยคือถ้าเป็นเมนูอาหารเนี่ยหรือเมนูขนมว่าปังชาเนี่ยคุณไม่ได้จดนะเพราะมันไม่ได้เป็นการใช้อย่างเครื่องหมายนะครับเพราะฉะนั้นคำพูดคำนี้ใครๆก็ใช้ได้
ค่ะ
นะทีนี้เนี่ยสิ่งที่เขาจดเนี่ยนะครับถ้าไปดูดีๆเนี่ยนะครับเขาจดเป็นรูปและในตัวรูปนั้นน่ะมีคำว่าปังชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเวลาเขาจะเอาไปใช้เนี่ยเขาต้องเอาไปใช้ทั้งรูปเขาไม่สามารถจะบอกว่าฉันได้สิทธิ์คำว่าปังชาคนเดียวอันนี้ผมว่าเป็นการอธิบายที่ไม่ถูกต้องของของทางตัวแทนร้านนะครับผมว่าเรื่องนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญาอธิบายชัดเจนนะครับว่าคุณเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลยไอ้คำว่าปังชาเนี่ยใครๆก็ใช้ได้นะครับจะตั้งชื่อร้านว่าปังชาก็ยังไม่ผิดนะครับแค่อย่างเดียวห้ามทำรูปลักษณะของโลโก้นะครับให้คนเนี่ยเข้าใจว่าร้านของคุณเนี่ยคือร้านเดียวกันกับร้านของเขาแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ทีนี้ค่ะถามแทนคนที่เขาได้รับโนติสไปบ้างค่ะว่าเขาบางคนเนี่ยเขาก็ตกใจค่ะเขาก็ไปปรับหน้าร้านของตัวเองนะคะทั้งนั้นที่เพิ่งจะยังไม่มีกระบวนการในการพิสูจน์เลยว่าเขาไปละเมิดจริงหรือเปล่าแบบนี้เขามีสิทธิ์จะเรียกร้องอะไรกลับไปยังฝ่ายทนายความของบริษัทที่เป็นคนส่งโนติสไปบ้างค่ะ
ครับ เนาะอย่างนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเหมือนแบบยุให้คนเป็นความกันนะแต่ว่าเอาว่าเป็นสิทธิตามกฎหมายแล้วกันนะครับ
ค่ะ
สิทธิตามกฎหมายเนี่ยนะครับในเรื่องของกฎหมายแพ่งเนี่ยนะครับมาตรา สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการใช้สิทธิ์เกินส่วนหมายความว่าคนอื่นเนี่ยมาใช้สิทธิ์ของตัวเองถ้าเขาอ้างว่ามีสิทธิ์แต่พึงเนี่ยใช้สิทธิ์ของตัวเองเนี่ยกระทำให้ผู้อื่นเนี่ยเสียหายเนี่ยนะครับเขาต้องก็ต้องรับผิดในความผิดละเมิดตรงนั้นด้วยนะครับความหมายคือว่าถ้าเราเนี่ยต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินการใดๆเพื่อเอาคำว่าปังชาของเราออกเนี่ยนะครับจริงๆเราก็สามารถที่จะเรียกร้องนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆของเขาตรงนั้นเนี่ยกลับคืนมาได้ครับสมมติผม
อืม
ค่ะ
จ้างคนไปลบชื่อตรงนี้ออกพันหนึ่งอ่ะผมก็เรียกเขากลับคืนมาได้พันหนึ่งตรงนี้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ายืนยันว่าถ้าจะเป็นขนมที่เราทำขายอยู่แล้วก็ยังคงทำได้ต่อใช้ชื่อปังชาได้ต่อ เพียงแต่ว่าต้องไม่ทำอะไรให้มันไป เอ่อ เชื่อมโยงเข้ากับเครื่องหมายการค้าที่ ที่เขาได้จดสิทธิบัตรเอาไว้ได้ใช่ไหมคะ
ครับคือทำต่อไปได้ครับหนึ่งเมนูทำได้สองในชื่อร้านเราจะชื่อปังชาก็ได้เมนูขนมเราจะชื่อว่าปังชาก็ได้แค่อย่างเดียวห้ามเอาโลโก้ที่เขาได้รับเนี่ยมาใช้นะครับลองสังเกตดีๆในในขนมขนมถ้วยปังชาของเขาอ่ะเขาจะมีการปักข้างบนเอาไว้ว่าเป็นชื่อปังชานู่นนี่นั่น
อืม อืม
แต่จริงๆอ่ะเขาก็ปักไม่ตรงกับสิ่งที่เขาจดนะครับ
ค่ะ
เขาเขียนเขาว่าปังชาอย่างเดียวแต่ถ้าลองดูในในสิ่งที่เขาจดเนี่ยมันจะมีตัว จี ตัวใหญ่ๆตรงกลางและมีปังชาข้างบนตัวเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยความจริงทางร้านเขาก็ใช้ได้แค่นั้นเท่านั้นครับเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาใช้เกินกว่านั้นเหมือนกันหมายถึงว่าหมาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถึงว่าจะห้ามคนอื่นใช้เกินกว่านั้นเนี่ยไม่ได้
อืม
ค่ะ
ค่ะเวลาที่ร้านร้านที่เป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ยเขาบอกบอกว่ามีคนโทรมาถามที่เขาต้องทำแบบนี้เพราะว่ามีคนเข้าใจผิดว่าเป็นการเปิดสาขาหรือไม่แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นความเข้าใจไม่ตรงกันในทางการตลาดค่ะว่าผลิตภัณฑ์เขาเป็นแบบนั้นที่มีการขายกันอยู่ในร้านอื่นทีนี้ค่ะเพื่อให้มันเป็นจุดสมดุลร่วมกันว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ไม่ไม่เป็นการเสียสิทธิ์จากการถูกเข้าใจผิดค่ะร้านทั่วๆไปก็สามารถที่จะขายได้แบบนี้เนี่ยค่ะแนวทางที่มันจะประนีประนอมกันได้ควรจะเป็นยังไงคะ
ครับคือต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราทำสินค้าหรือบริการอะไรเนี่ยเราก็อยากจะให้ชื่อของร้านเราเนี่ยนะครับมันผูกโยงกับสินค้าหรือบริการนั้นๆบริการนั้นๆเพราะมันจะทำให้คนเนี่ยจำง่าย
ค่ะ
แต่ตัวเองต้องอย่าลืมว่าถ้าเราเอาชื่อให้มันสอดคล้องกับตรงนั้นเนี่ยนะครับคุณจะไปกันไม่ให้คนอื่นใช้เนี่ยไม่ได้
อืม
ค่ะ
นะครับจริงๆคือเครื่องหมายการค้าเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของการพ้องรูปแล้วก็พ้องเสียงนะครับ
อืม
ค่ะ
พ้องรูปก็คือหมายถึงว่าตัวตัวรูปลักษณะมันต้องเหมือนกันนะครับพ้องเสียงอ่ะในเคสเนี้ยร้านอื่นชื่อปังชาก็ก็ปังชาก็พ้องเสียงแต่เขาพ้องรูปหรือเปล่าความหมายก็คือว่า
ค่ะ
รูปที่เขาจดเครื่องหมายการค้าเนี่ยนะครับเป็นตัวภาษาอังกฤษแล้วก็มีตัวตัวตัววงรีสีดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าร้านอื่นใช้แบบเดียวกันอันนี้ผิด
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าร้านอื่นใช้ตัวอื่นหรือใช้เป็นภาษาไทยปอปลาแผ่นอากาศงองูอย่างเงี้ยมันคนละอันกับภาษาอังกฤษอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นมันไม่พ้องรูปเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีสิทธิ์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต่างคนก็ต่างมีสิทธิ์ของตัวเองนะครับก็ต้องต้องไม่เป็นละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นแค่นั้นเองครับ
ดิฉันเข้าใจแล้ว
ค่ะ
มันเคยมีกรณีในอดีตที่เคยมีร้านกาแฟรถเข็นที่ไปทำ
อ่า ครับสตาร์บัง
ชื่อยี่ห้อคล้ายๆกันกับแบรนด์ดัง
อา
ครับ
อ่ะแบบนั้นเนี่ยดูเหมือนเจตนาจะเข้าเขามากกว่ากรณีนี้ใช่ไหมคะ ในทางกฎหมาย
ถูกถูกครับใช่ครับอันนั้นเนี่ยทำมาโลโก้สีเขียวเหมือนกันเลยอันนั้นน่ะสตาร์บังอันนั้นน่ะเหมือนกันเลยครับอันนั้นอันนั้นอันนั้นจงใจให้มันคล้ายเหมือนหรือ
ค่ะ
ค่ะ
คล้ายทำให้คนอื่นสับสนหลงเชื่อว่ามันเป็นร้านเดียวกันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้มันต้องดูที่เจตนาด้วยไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคดีความกันขึ้นมาจริงๆนะคะ
ใช่ครับในในเรื่องของกฎหมายเนี่ยนะครับสำคัญเลยคือต้องดูเรื่องของการที่เจตนาหรือจงใจที่จะกระทำผิดตรงนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมันชัดเจนว่าร้านอื่นใช้ชื่อว่าปังชาแล้วเป็นภาษาไทยนะครับมันมันไม่จงใจหรือมันไม่ให้เหมือนกับของเขาอยู่แล้วครับ
ค่ะแต่คุณพีรภัทรในกรณีนี้น่าสนใจค่ะ
ค่ะ
คงจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่ามันดูจะใกล้ตัวคนกินทั้งหลาย รวมไปถึงร้านรายย่อยต่างๆด้วยค่ะ แบบนี้จะเป็นกรณีศึกษายังไงเกี่ยวกับการรับรู้รับทราบรายละเอียดสิทธิ์ในทางกฎหมายของการจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญานะคะ
ครับเรื่องนี้จริงๆก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับทำให้คนหันมาสนใจกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญามากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเออเข้าใจว่าเออจริงๆในเรื่องทรัพย์สินปัญญาเนี่ยมันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับแบรนด์เนี่ย
อา
ได้นะครับจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนาะที่
ค่ะ
เกาหลีที่ญี่ปุ่นอะไรต่างๆเขาก็จดเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็เป็นโอกาสดีก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ทุกคนได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ใครเข้าใจผิดตอนนี้ก็มาทำความเข้าใจให้มันถูกนะครับแล้วก็ร้านค้าต่างๆผู้ประกอบการคุณก็จะได้เข้าใจวิธีเทคนิคในการตั้งชื่อร้านเหมือนกันถ้าคุณตั้งชื่อให้มันคล้ายกับสินค้าวันนี้มันอาจจะจำง่ายแต่ในอนาคตคุณก็อาจจะลำบากในการขอจดเป็นเครื่องหมายการค้าครับ
อา ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้อย่างหลาย หลายคนอาจจะสงสัยอยู่เหมือนกัน อย่าง อย่างเรื่องของการคิดค่าความเสียหายเนี่ย เรียกกันเป็นร้อยล้าน อันนี้มันสามารถที่จะทำได้หรือไม่ได้ หรือท้ายที่สุดมันขึ้นอยู่กับการ การเจรจา ถ้าเกิดว่าเป็นคดีความ แล้วคนที่ถูกร้องเนี่ยเขาผิดจริงนะคะ
ในการคำนวณค่าความเสียหายเวลาไปศาลนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของการละเมิดเขาก็ต้องดูว่าในการละเมิดนั้นเนี่ยทำให้คุณเสียหายจริงเท่าไหร่นะครับความเสียหายจริงเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องมาคำนวณจากมูลค่ายอดขายต่อวันแล้วก็ดูจากว่า
อืม อืม
สิ่งที่คุณไปขายเนี่ยแล้วทำให้คนเข้าใจผิดเนี่ยแทนที่จะเดินเข้าร้านผมไปเข้าร้านคุณเนี่ย
ค่ะ
สมมติจากปกติเข้าร้านผมวันละพันถ้วยอ้าวหายไปห้าร้อยถ้วยไปเข้าที่เขาอย่างเงี้ยก็เอาห้าร้อยถ้วยนั้นนะมาคูณจำนวนเงินนะครับต่อถ้วยต่อวันต่ออะไรเงี้ยก็คำนวณไปนะครับมันมันต้องมีเบสในการคำนวณ
ค่ะ
มูลค่าตรงนี้ด้วยครับแล้วผมก็ค่อนข้างเชื่อว่าเขาฟ้องจริงไม่ถึงหรอกเพราะว่าถ้าเขาฟ้องร้อยร้อยกว่าล้านขนาดนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมที่เขาต้องวางศาลเนี่ยก็ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ มูลค่าในการวางศาลก็เป็นล้านแล้ว
ค่ะ
เผลอๆฟ้องไปอาจจะได้ไม่ถึงอย่างเงี้ยผมว่ามันมันมันเหมือนเป็นการขู่กันมากกว่า
ค่ะค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพีรภัทรฝอยทอง ทนายความและที่ปรึกษาทางกฎหมาย
ครับ
ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในทางการเงินนะคะ